แต่สำหรับเรามันคงต้องเศร้ามากแน่ๆเลยอะ เพราะว่า เพลงบางเพลงอะ มันสามารถพูดแทนเราได้อะ
Round
มันสามารถ
Fight!
บอกความรู้สึกในใจอะไรบางอย่าง ให้กับใครบางคนที่เราต้องการจะให้เขารู้อะ เพียงแต่ว่าเขา จะรับฟังมันหรือไม่ก็เท่านั้นเอง รักนราว่าไง ถ้าโลกนี้มันไม่มีเสียงเพลง มันจะเป็นยังไงนะ
ที่นี่รับซ่อมวิทยุไหมเอ่ย
รับนะ แต่ว่าวันนี้คนซ่อมไม่อยู่อ่ะ
มันก็คงเหมือนกับตอนนี้อะเนาะ ที่วิทยุตัวนี้เรายังไม่สามารถซ่อมมันได้เสร็จ ก็เลยได้ยินแต่เสียงฟองสบู่ของลักนาราเลย นี่ ฟังกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย สงสัยลักนาราคงจะชอบ เป่าฟองสบู่มากกว่าเนอะ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ
พังอีกแล้ว
ได้
ก็พังตลอดแหละ
บอกฉันให้รู้ที
มึงไม่รักษาของอ่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้ากันเท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอก
เดี๋ยวฉันเต้นก่อนนะฉันเต้นให้ดูก่อน แล้วเธอเต้นตามฉันนะโอเคไหม 1 2 3 4 1 2 3 4
นานมานานนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม